เฮ้ย อย่าเพิ่งไปสิคะ ใครไปจับตีให้ตายเลย ที่เราจะไม่ใช้เพชรอันนี้นะคะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย กดผิด กดผิด ไม่เอา ไม่เอา มันถูก มานี่ อย่าหนี ออนอย่าหนี ที่เราไม่ใช้เพชรอันนี้นะคะ เพราะว่าเราจะไปซื้อไอ้เพชรสีเหลืองเนี่ย เราจะไปซื้อปราสาทของแม่มดกัน เออ เราจะได้แบบมีพลังบินไปไหนก็ได้ด้วยไม้กวาด แล้วมันต้องใช้ห้าเพชรห้าอัน เรามีหกอันก็เหลืออันนึง ก็ดีแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ ตรงนี้มันว่างอ่ะ เอาไงดีอ่ะ จะเอาทีวีดีไหม ถ้าเอาทีวีโต๊ะเนี้ยต้องย้ายมาอยู่ตรงเนี้ย อยู่ด้านข้างอ่ะ แต่เงินเรายังไม่พอ เนี่ยเราอยากได้หนึ่งพันห้าร้อยอ่ะ เพื่อจะเอาคอมพิวเตอร์ แต่ถ้าอันนี้มันก็จะเก่านะ เนี่ย คอมพิวเตอร์อันเก่า อันนี้ก็อันใหม่ อ๋อไม่ใช่ อันนี้อันใหม่ เห็นนะ จอแบน เครื่องเสียง แน่นอนว่าเราต้องเอาเครื่องเสียง ตอนนี้เรามีเป็นร้อยนะ เป็นร้อยกว่า ก็คือมันน้อยไง ไม่เป็นไรไหน ไหนไหน โอ้ย รำคาญไอ้ประตูเหลือเกิน ประตูห้องน้ำ ย้ายขึ้นมานิดนึง เฮ้ย เอาประตูฉันมา โอเคค่ะ ประตูมาแล้ว เราก็ต้องเห็นโถส้วมถูกไหม เราจะทำไงดีอะ กับไอ้โถส้วมเนี่ย โอ้ยอันนี้มันจะน่าเกลียดไหมอะ โอ้ว่าไอ้อันนี้ไว้ข้างๆ มีไหม แล้วตรงนี้ก็ว่างไว้ เสื้อ เออ เว้นกันหน่อย โอ้ย คิดมากกว่า ถ้าเอาไว้ตรงนี้ เออ เออ ไว้แบบนี้แหละ ประตูอันนี้มานี่ เหยียบไป เริ่มโมโหเนี่ย เออ ประมาณเนี้ย เออ ไม่โมโหแล้ว ฮะ ยิ้มเอาใครแม่ เวลาเรากินข้าวไปด้วยเราอาจจะเออเงาเงาดูหน้าต่าง เออ นี่หน้าต่าง นี่ เราจะเอาอันนี้ เราจะมาดิสโก้เทคกันตรงนี้ดีไหมคะ เออ เปิดเทคกันตรงนี้ เต้นแล้วก็เต้นกันตรงนี้ ไม่ดิ อันนี้เป็นห้องอาหารน่ะ เราก็ต้องเอาไว้ตรงนี้ เออ เพราะตรงนี้มีที่กว้าง เผื่อเยอะๆคนก็ได้เต้น ซื้อ แล้วก็เหลือเจ็ดสิบห้าบาท เจ็ด เอาไว้ตรงนี้ ขยับให้มันติดข้างฝา แล้วก็ มันก็ไม่แย่อะ แต่ที่แน่ๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เปิดเพลงให้มันเต้นกัน โจ๊ะโจ๊ะ ห้องนอน โอ้ย อีห้องนอน หรือว่าเหยียบมาอีกช่องหนึ่งดี เนี่ย แล้วคอมอยู่ตรงนี้ ไม่อะไว้ที่เดิมนั่นแหละ แต่ห้องมันกว้างนะ Aom เออ คุยคนเดียวอีก เออ ไม่ Aom ห้องมันกว้างไง ไม่ไม่ ถ้าตรงนี้ถ้าคอมเราไว้ตรงเนี้ย เอ้า โอ้ยอยู่นิ่งๆดิ อ่ะ ถ้าคอมเราไว้ตรงนี้ แล้วตรงนี้เราจะวางว่างไว้ให้ใครอ่ะ ไม่รู้ดิ เออ ถ้าใครที่สงสัยว่า Aom คุยกับใครไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าคุยคนเดียว การคุยคนเดียวเป็นการที่เหมือนเราตัดสินใจด้วยตัวเองว่า เหมือนแบบถามว่า เอ้า เออ แล้วเราจะเอาอะไรดี เสียงรถเมล์นี่มันน่ารำคาญจริงๆ อ่ะ เราจะจิ๊กกันนี้นะคะ เพราะว่าห้องนอนเนาะ ก็อยากให้นางนอนว่างๆ จริงๆไม่ใช่หรอกตังเรามีน้อย แต่เดี๋ยวเราจะทำให้ตังเราเยอะ ได้ กลับปะ กลับ กลับไป เดี๋ยวเราจะซื้อหนังสือการ์ตูนด้วย ดีมากลูกแม่ ทำอีก ทำอีก ทำอีกลูก เราจะเอาด้านเออของปกอ่ะ อันนี้ มันเป็นด้านไหนอ่ะ กลับด้านอ่ะ เราจะเอาด้านสีพวกเนี้ยนะ ตรงหนังสือมันจะมีสี เออ เราก็เลือกตามสีได้ เดี๋ยวเราจะซื้อเก้าอี้ให้นางนั่งด้วย คิดว่าจะเอาแบบสองอันนี้ไหม เออ มันจะได้แบบประมาณเนี้ย นั่งกันนุ่มๆ ไหนๆเสียตังค์แล้วก็สร้างให้มันเป็นเหมือนสองอันอย่างเงี้ยเห็นนะ เออ มันนุ่มนะ เออ อืม ให้ชิดไปเลย แล้วเราก็จะซื้อ ตังค์ยังไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวค่อยซื้อ บ้านเราดูยิ่งใหญ่ยังคะ ถึงแม้ตรงนี้จะโล่งหน่อยอ่ะ โอเคดียัง คิดแล้วคิดอีก เอาต้นไม้มานี่ดีกว่า ให้มันดูแบบ เอาต้นไม้มาไม่ได้อ่ะ เอาพี่ต้นไม้ฉันมา ไม่ได้ไม่ได้ เอาไว้ที่เดิม มันดูน่าเกลียดไหมอะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าถ้ามันน่าเกลียดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาซื้อพวกอะไรมาตกแต่งก็ได้ นี่ไง ดอกไม้เหมือนกันไหมเนี่ย นี่มันอยู่ฝั่งนี้กันเนี่ย เอ้า มันอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วเราก็ตึ๊ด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 ให้มันถึง แต่ตอนนี้ก็ไม่พอ โอเคไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย